มาค่ะ มากินหมี่ต้มด้วยกันนะคะ ตอนเที่ยงตอนเที่ยง เที่ยงกินหมี่ต้มด้วยกันจ้า มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวร้อนๆจ้ะร้อนๆมากินด้วยกันนะคะ อือหืออร่อย อร่อย รสร้อนๆด้วยกันจ้า กินก๋วยเตี๋ยวกลางวันด้วยกันนะคะ อาหารมื้อเที่ยง อาหารมื้อเที่ยงนะคะ กินด้วยกัน สดร้อนๆ คลิปนี้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สิบห้า